โอ้มีคนเอาโชคมาให้นะฮะเอามังกรจับสิ ชอบตัวไหนลูก ไหนลูก เอาเลขไหนเลขไหน
ทำไมมองไปข้างบนล่ะลูก
เลขไหน นี่บอ นี่บอ
อ่ะ อ่ะจับเอา
นี่บอ
จับเอาเร็ว จับเอา
จับนี่จับจับจับนี่
จับเอาเร็วๆ มองไปข้างบน
มองแต่ข้างบน อันนี้บอลูก
นี่ไงหนึ่ง หนึ่งศูนย์
มองไม่ออกเลย
ไม่รู้จะเอาตัวไหน
ไม่รู้จะเอาตัวไหน
อยากได้อยากได้หนึ่งเจ็ดแต่มันไม่มี
ครับ เอฟ ซี วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองมันมาใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเมย์
เก้าอี้ หัดนั่ง
เก้าอี้หัดนั่ง
ที่แม่ซื้อมามือสองไปประมูลมาได้ ในราคาหกร้อยห้าสิบบาท
<laughs> ดูว่ามิเกลเขาจะชอบไหมนะฮะเพิ่งทำความสะอาดมาหมาดๆวันนี้เลย
อืม
อ่าเมื่อกี้นะคือให้มังกรลองนั่งดูแล้ว
อืม
มังกรชอบมากเลย
ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะแต่มังกรหลับไปแล้ว
เออ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูมิเกลดูว่าเพื่อนจะชอบไหม มิเกลจะชอบไหมนะลูก เออ เออ อ่า
เป็นไงลูก
ไงลูกเออ
เป็นไงลูก
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ อ้าชอบไหมลูก
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะสัมผัส ชอบไหม เอ้ยสัมผัสความแตกต่างเอ้ย
อ้า
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์นี่นี่นี่
ว้าน่ารักจังเลยลูก้
ติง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 โอ ยมิเกล
ว้ายนั่งได้ด้วยเหรอลูก
นั่งได้ด้วย เดี๋ยวนะมันจะมีถาดอันนึงถาดอันนี้นะฮะ เอฟ ซี
เอาไว้วางของเล่น
ไว้วางของเล่นได้
นี่ไงเอาของเล่นมาวาง
นี่นี่นี่อึ๊บ นี่ เฮ้ย ตึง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 เออ ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบไหมโอ้ยอย่าแม่ไปประมูลอีกตัวหนึ่งมานะลูกนะ
นี่
มันของมันแบบว่ามีมาทีละตัวนะคะเลยประมูลมาได้ตัวเดียว
อันนี้จะนิ่มมากนะเอฟ ซี นิ่มมากเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนสัมผัสของคนนี่เลยเป็นซิลิโคนจะนิ่มมากนะลูกนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อืม อืม
เออ นี่ดึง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 
เอ้ยทำไมนั่งได้ล่ะลูกแม่นึกว่านั่งไม่ได้
นั่งได้ นี่
แม่ก็เก็บเอาไว้อยู่ข้างๆผนังไม่เอามาใช้
เฮ้ยหัดนั่งนะฮะ ก็ให้ท่าให้นั่งแวบๆนะเพราะว่าหลังเขายังไม่แข็งมาก
อืม
นั่งประมาณสักห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ลง ปั๊มปั๊มปั๊ม
ว้ายน่ารักจังเลยลูก
นี่ ปึ๊มปึ๊มอ่ะให้จับให้จับให้จับ ว้า
โอ้
เออนี่จับจับได้อ้า
ว้า ย โอ้โอ้ย
เออ เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
ไม่แต่ว่าข้างหลังมัน support หลังให้น้องเขาตรงอยู่
มันก็เหมือนกับอ่าเหมือนเราอุ้มนั่นแหละใช่ไหมเหมือนเราอุ้ม
เหมือนเราอุ้มอยู่ตรงพุงเรา
อืมเหมือนเราอุ้มลง
ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ
นี่นี่ ตึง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  ตึงตึง ตึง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 เออ
เอาขอบคุณเหรอลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมขอบคุณอ่ะก้มลง เอ้ย
นี่นะคะทั้งห้องเนี่ยเป็นของเด็กหมดเลย
จ้า จ้า
<laughs> ทุจ้าก่อนลูกทุจ้า
จ้าทุจ้าหน่อยอ่ะเอาทุจ้าหน่อยทุจ้าหน่อย
โอ้เราเรานั่งคุยกันได้แล้วเหรอเนี่ย
ทุจ้าหน่อย ทุจ้าหน่อยเลย ทุจ้าหน่อยอ่ะอ่ะ นี่
ทุจ้าหน่อยค่ะ
ทุจ้าหน่อยค่ะอ่ะทุจ้าทุจ้า
ทุจ้า
ทุจ้าทุจ้าหน่อยค่ะ ทุจ้าหน่อยค่ะ
ทุจ้าหน่อยค่ะอ่ะประนมมือทุจ้าหน่อยค่ะ
ตึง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 อุ้ยเราก็ไม่ต้องเหนื่อยอุ้มแล้วดิ
<laughs> ใช่
เออ
ยิ่งถ้าเขาหลังแข็ง มากขึ้นเรื่อยๆก็
เราก็วางของเล่นตรงนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ของเลย
นี่เห็นไหมเขาก้มมองเขาก้มมองของเล่นเนี่ย
มันจะมีนะแบบว่าเขาเรียกว่าโต๊ะกิจกรรมอ่ะบางทีให้ถ้าเขานั่งได้แล้วนะคะ
การมองของเล่น นี่
มันจะเป็นโต๊ะกิจกรรมที่แบบมีของเล่นอยู่บนโต๊ะให้เขานั่งเล่น
นี่ นี่ลูกอ่ะนี่ นี่ของเล่นอยู่นี่ อ่ะให้ดูให้ดู ให้ดูนะคะ นมนะไอ้สิ ดึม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  ดึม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  อ่ะเงยคอก่อนเงยคอก่อนเงยคอเงยคอ้
โอ ไม่น่าเชื่อเลย
เงยคอ
แม่ไม่คิดว่าจะนั่งได้
อ่ะคุยกับพ่อหน่อย ป๊าป๊า มิเกลป๊าป๊า
<laughs> อ๋อนี่ดูดูดูอันนี้
อ๋อเขาดูนี่อยู่
อ่าเล่นอันนี้
อ่ะคราวนี้ป๊าป๊า ป๊าป๊า อืมเห็นของเล่นแล้วลืมพ่อบอก นี่ ปึ๊บหายไป ป๊าป๊า พ่อพ่อคะ
<laughs> หนูไม่พูดแล้วค่ะหนูเหนื่อย
ไม่พูดแล้วหนูจะเล่นกำลังตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เล่นดู
เอาอันไหนลูกอันไหนช้างอันไหนช้างลูก
เยอะเยอะ เออเยอะเยอะ
เอาพัดลมโดนตามปิดพัดลม
อืม ชอบไหมลูก
ว้ายน่ารักจังเลยลูก
น่ารักจังเลยลูกปึ๊บอันนี้มันดึงออกได้นะ เอฟ ซี เขาก็จะนั่ง นั่งเล่น มันจะเหมือน support เอ่อร่างกายเขาเหมือนคนอุ้มนะฮะ จะเหมือนกับคนอุ้ม แล้วก็จะนิ่มด้วย บางทีมือเราเนี่ยบางทีมันยังมี มีไม่ไม่ตรงไม่อะไรเงี้ย แต่เนี่ยคืออ่า
อืม
support
พอแล้วเมื่อยได้ยังลูกอ่ะ
เอาเอาเอา เอาแค่ห้านาทีพอแล้วลูกนะ
อ่า
เออ พอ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 อืมอืม
ไปเดินเล่นหรือยังวันนี้
เดี๋ยวพาไปเรื่อยๆจะเอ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 เฮ้เฮ้เออ
เออ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะครับ
สตอรี่นะคะ
วันนี้มีอะไรเมย์
วันนี้มีแกะกล่องคุณป้าติ๋วนะคะ ส่งมาให้
อือฮึ
ก็เมื่อวานมีก็แกะแล้วแหละ ก็จะมีนี่นะคะ ที่ป้าติ๋วเอามาให้คือรองเท้า
โอ้นี่ไซส์แบบว่าเด็กเด็กหนึ่งขวบแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะใช่
ใช่ไหมหรือว่า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองกับหนุ่มข้างๆกำลังกินนมอยู่นะคะ
เพราะว่าหนุ่มข้างๆเนี่ยสามเดือนแต่ว่าใส่เสื้อเด็กแปดเดือนแล้วนะฮะ
ไม่ถึง เออถึง อ่า แล้วก็รองเท้าอีกสองคู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง
อืม
นี่
โอ
อันนี้น่าจะของมิเกลเพราะสีชมพู
้ สวยดีอ่ะ
อันนี้สีฟ้า
สวยมากเลย เป็นเป็นครบเซตเลย เอฟ ซี เนี่ย
อืม
สีชมพู โอ้ น่ารัก นี่ เอฟ ซี น่ารักมากเลย
สีฟ้า
สีฟ้านะฮะ ใส่เข้ากันนี่น่ารักเลยเวลาไปไหนเนี่ย
ใช่
ตอนนี้นะฮะ เอฟ ซี เวลาไปไหนเนี่ย คนก็จะทักว่า ลูกแฝดเหรอ แล้วก็จะเดินเข้ามาดูนะฮะ แล้วก็ทาย
แล้วก็จะมี
ทายกันผิดๆ
ทาย ส่วนมากจะทายว่ามิเกลเป็นผู้ชายป้าติ๋วก็เลยส่งชุดหวานๆให้มิเกลมาเลยค่ะ
โอ้ เจ้าหญิง
เป็นชุดนี่น่าจะกี่ขวบนี่
อันนี้น่าจะสองขวบ
ใช่ไหมพี่ดี
ค่ะค่ะ
น่าจะประมาณสองขวบนะคะ
สองขวบน่าจะโตแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บไว้
เพราะว่ามิ มิเกลตัวนี้
ให้แบบดีๆ ให้ให้น้องได้ใส่เลย
แต่สวยมากเลยสวย
แล้วก็ชุดนี้
นี่สวยมากเลย โอ้
อืม
แต่ว่ามิเกลอ่ะตอนนี้คือใส่ไซส์อยู่ที่แปดสิบนะเม เนี่ย
เราต้องดูด้วยว่ามันร้อยเป็นแปดสิบอะของแบรนด์แบรนด์ไทยแบรนด์ยุโรปหรือแบรนด์ญี่ปุ่น
<coughs> อืม แต่ละโรงงานก็จะต่างกันใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีของของชุดใส่อยู่บ้านด้วยค่ะ เป็นชุดเซ็ตนะ
นี่ฮะ
แบบเป็นผ้าแบบนิ่มๆใส่สบาย
อันนี้น่าจะใส่ได้อยู่นะ
ใส่ได้
เพราะว่าใส่ใส่แบบหลวมๆแล้วใส่ได้เนี่ยผ้านิ่มมากเลย
กับกางเกงใช่
นิ่ม อุ้ย นิ่ม นิ่มลื่นๆเลยอ่ะ
ใช่
อืม
กับกางเกงนะคะนี่
อันนี้น่าจะของมังกรนะ
แล้วก็ แล้วก็ ชุดนี้
ไดโนเสาร์ มังกรมองเลย
ไดโนเสาร์ หล่อมากเลย แล้วก็นี่อืมคู่กัน
นี่
น่าจะมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีอีกอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมย์แกะไปแล้วนะคะป้าติ๋ว
พี่ดีเอาไปซัก
<laughs> เอา
เพราะว่าเอาไปซักพี่ดีเอาไปซัก
พี่เดียไปใส่แล้วเอาไปใช้แล้วเอาไปซักแล้ว
พี่ดีเอาไปซัก พี่ดีไม่ได้เอาไปใส่ค่ะพี่หนิง
<laughs> เอาไปใส่ให้น้องๆแล้วไง
นี่มองมองพ่อ
มองเลยลูกๆนี่เอ
ไหนไหนมาลองใส่รองเท้าหน่อยสิ
อ มามาลองใส่รองเท้าดูให้
มาลองใส่รองเท้าหน่อยสิ
ป้าติ๋วดูนะฮะ
เอาคู่ไหนดี คู่สีฟ้า
สรุปว่าใส่ได้นะทีเนี้ย
ดีไง
เดี๋ยวจะมาลองดูนะฮะ
สีฟ้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้ใส่ชุดสีฟ้านะลูกเนาะ นี่ไงป้าติ๋วขอบคุณป้าติ๋วด้วยนะครับลูก
ขอบคุณป้าติ๋วครับ
ขอบคุณครับ
นี่
มองรองเท้า
<laughs>
หนักหน่อยนึงอ่ะลูกอ่ะ
อ่ะอ่ะ เมื่อวานแม่ทักนะว่าแบบว่าน้องเขาเขย่งเท้าได้แล้วเขย่งหรืออะไรพี่พี่พี่ดี
อ่ะ
ขยิงเท้าเก้า
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
เอ้า
เก้าเท้า
เอ้าพอดีเลยอ่ะ
พอดีเลยอ่ะ
ใส่
ไม่ต้องรอ
ใส่ถุงได้ใส่ถุงแล้วก็
เออโอ้โหเข้ากับเสื้อพอดีเลย
อ่ะใส่รองเท้าแล้วต้องเดินนะเหมือน
เออผม ผมหล่อไหมฮะ
เหมือนเปใส่รองเท้าแล้วเปเดิน พี่ดีเปลี่ยนเอาผ้าไปลองอ่ะ
<laughs>
นี่
อ่ะลองดูลองดูลองดูโอ้โห
เป็นไงพี่หนึ่ง
อ่ะเดินลูกไปเดินหาพ่อไป
โอ้
โอ้โห
โอ
โห
้
โอ้โหก้าวได้ไหมก้าวได้ไหม
รู้สึกแปลกๆว่ะลูก
อะไรอะไรจะจะเร็วขนาดนั้นให้ดูนะฮะ
นี่ โอ้โห
โอ้
แฮ่
ตัวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้รู้เลยนะคะว่าแฮ่เนี่ยคือหยอก แฮ่ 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 แฮ่
เอาครับ
รู้แล้ว
<laughs> ครับครับ
ก็เมื่อเช้าคือแฮ่ข้างหูแล้วเขาไม่เห็นหน้าเมย์เขาก็ขำนะคะ
อือฮึ
แฮ
เออ่
เฮ้ย
อืม
นี่รองเท้า
รองเท้าโอ้ยเกิดมานี่เขามีคนรักคนหลงแล้วเนี่ยเราลูกเอ้ย สมัยพ่อนี่ใส่อะไรรู้ไหมลูก
น่าจะไม่เจ็บพี่ดีว่า
เออเผื่อลอง
ใส่เสื้อแจกนะลูกนะ
อันอันนี้น่าจะอันอันนี้จะต้องใส่ถุงเท้า
ใส่เสื้อมักกะแหล่ง นี่
เจ็บ
อันนี้จะต้องใส่ถุงเท้า
อืมอันนี้ของมิเกล
เดี๋ยวลองสีฟ้าอันนี้ อันนี้น่าจะไม่ต้องใส่
อืม
ไหนข้าง
ป้าติ๋ว
ใส่แป๊บเดียวเอง
จัดให้นะฮะ
เอาไหนข้างซ้ายข้างขวา ลูก
นี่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 
นี่ เท้ามังกรอ่ะ
โตมาก
โตใหญ่
โตมากโอ้โหหล่อเลยอ่ะ
อืม
มังกรหล่อเลย อ๋อเป็นลาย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 อ่า
ลอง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 ทุกคู่เลย
กระต่าย
เดี๋ยวใส่ไม่ทัน
ผม
นี
พ่อเคย่เล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าให้ฟังใช่ไหมลูก นี่
นี่สีฟ้าครับ
โอ้โหสีฟ้าเรียบร้อยผ่านไปแล้ว
ลองไหมลูกอีกคู่หนึ่งสีครีม
ชอบไหมลูก
ลองนะ เฮ้
<laughs>
เฮ้
เออ
ต้องหยอก อ่ะ เดี๋ยวลองสีครีม ลองสีครีมอีกคู่หนึ่ง วันนี้มาร้านรองเท้าค่ะ คุณมังกร คุณมังกรจะใส่
คุณแม่เปิดร้านรองเท้าให้นะเนี่ย
คุณมังกรจะใส่ ใส่เอาคู่ไหนคะ เอาคู่ไหนเดินทางไปพิษณุโลกคะ
นี่อันนี้
หืม
มิกกี้เมาส์
อันนี้
ฮะ ทำไมอ๋อมัน
อ๋อ
ขึ้นข้างบน
ติดนิ้ว ติดนิ้ว
อุ้ย
ติดนิ้วลูก
อ๋อโอ้โห
นึกว่า นึกว่าใส่ไปได้
ใส่ อันไหนๆก็หล่อนะเนี่ย
อันนี้หลวมหน่อย น่าจะใส่ตอนโต
เออ
นี่ เป็นไงคะแฮ่
เออ
แฮ่
เออ
แฮ่ แฮ
เออ่
แฮ่
ค่ะ
นั่งอันนี้ให้ FC ดูหรือยัง โอ้โห
วึม
บึมบึมเออโอ้โห
อ่ะจับลูก
ที่ประจำตำแหน่งที่ประจำตำแหน่ง โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ
พร้อมรองเท้า
สวัสดีครับ แฮ่ แฮ่
ท่านจองก็ประมาณยี่สิบบาทเอาไปทำอะไรครับ
ชอบไหมลูก
ชอบไหมลูก โอ้โห ท่านั่ง
กำลังคิดอยู่
จะบริหารโต๊ะนี้ยังไง
รองเท้า
โอ้โห
เท่เลย
เท่มากๆเลยลูกเอ้ย ตะจริงจริงตะจริงจริงตะจริงจะจริงจะจริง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 จะจริงจะจริงจริงเออจะจะจริงเออโอ้โห
ไม่เห็นคนด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
จะจริงจะจริงจะจริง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 จะจริงจะจริงจริง โอ้โห
อืม
เห็นแล้วนึกถึง
เอ๊ะ
หนังเรื่อง อ่า Adventure
เฮ้ย
โอ้โห
อืม
มังกรกระดิกนิ้วลูก
นี่รู้สึกรู้จักจับ
อืมใช่ใช่
รู้จักวาง
รู้จักจับรู้จักวาง ตำแหน่งตำแหน่งนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้โหโต๊ะบริหารโต๊ะผู้บริหาร อือหือ เออโอเคโอเคโอเค
<laughs> ไม่ไม่จะจะลุก
เออโอเคนึกว่าโอเคนึกว่าโอเคเนี่ย
ลุกค่ะ
อ่า เมย์อ่ะขอบคุณป้า
ขอบคุณ ขอบคุณป้าติ๋วค่ะ
ป้าติ๋วหน่อยน้องเมย์ มังกร
ขอบคุณป้าติ๋วมากๆนะคะ
เพราะ ไม่ได้ขอบคุณแบบนี้ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยนอน
<laughs>
นอนขอบคุณเลย
ต้องขอบคุณสไตล์ย่านก
อ่ะขอบคุณ
ฝึกไว้คุณขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณ
ขอบคุณ อันมากมาก คุณ
ท่าน อะไรนะที่ไม่มันมีสองรอบ
ทีกา อ่าเอาเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาไม่ไม่ไม่ อ่ะขอบคุณ
คุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณที่การุณา
<laughs> อ่า
ขอบคุณค่ะป้าติ๋วค่ะ
ครับ
ที่ส่งพวงมาลัยทำมืออันงดงามนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าน้องแฝดเนี่ยตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็
ใช่ตั้งแต่เกิด
อันนี้อีกจนจนแบบว่า เผื่อไปถึงลูกโตนะคะ
ตั้งแต่คลอดเลยแหละส่งมาก่อ่นเลย
ใช นะลูกนะ เสื้อที่ลูกใส่ไปโรงพยาบาลเนี่ยก็เสื้อป้าติ๋วนะครับ สีเหลืองลายจุด
อืมออกจากโรงพยาบาลปุ๊บนั่นแหละ
ขอบคุณคร
ครั
บ ขัอบคุณครับก่อนขอบคุณครับอ่า
บ อ่า
ไหว้สวยอยู่เป็นลูก <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี
ค่ะ
วันนี้ก็มาเปิดร้านรองเท้าให้น้องๆนี่
อืมมันอืม
นิ่มเลยนิ่มใส่ได้สวยพอดีเลย ก็ดีเลยแหละเวลาไปเที่ยวก็ใส่เนี่ยพอดี
ได้ไม่เย็น
อืมจะได้ไม่เย็นเท้านะ เนี่ยอุ่นๆเลยไม่เย็นเท้า
ขอบคุณ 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 ขอบคุณครับ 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 เออ <laughs>